สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกระชัย
จังบ่สอด
₺LAMPHERN OFFICIAL นะครับผมมาหอดจอดถึงนะครับ อาหารอาหารชาววังครับ
เอาอาหาร
สวัสดีครับ
ข่อยกินข้าวสามเที่ยแล้วมื้อนี้ข่อยกิน
อันนี้
เจ้าบุขึ้นฮอดขอเป็นบอ
ข้าวเทั้ง
อันนี้คืออาหารชั้นเลิศเลยเด้อ
เออ นั่นเด้ปลาหมึกเด้เอามาครับเอาไว้กลับ
เจ้าบุขึ้นฮอดขอเป็นบออาจารย์หวัง
เอากินแล้วล่ะพุ่นลูกไส้พ่อมา
ไม่อ้วนกินว่า
อืม
อ้วนว่าเหลียน่ะ
อืม
กินข้าวข่อยกินข้าวกลับไปอยู่หลูทั้งรถแค่นึง ลงไม่ก็กินนี่ไม่ดวกกินอ่างนาอ่างนาข่อยทั้งรถข่อยก็กินคือกัน
ของนางหันละ
กินบ่ได้ดอกกินข่อยก็กินคือกันแล้วเขาว่างสิ
กินแม่
อืม
เสียกินผัก
พี่น้อง กินไปเขาอ่ะ
อหย่างนั้นคือบ่ออกกินกับลูกลูกชิ้น
เดี๋ยวนี่แม่สีเคยนี่แม่
ฮะ
อันนี้มันเป็นทอดมันปลา
ขอปลาอร่อย
เนี่ย
โอ้
นี่มันเป็นทอดมัน
ยำมา อืมต้องขอกินแล้วนะ
เออ
อืม
โอ้เผ็ดแท้
น้ำจิ้มมึงเจ้าเบื้องน้ำจิ้มมันโหลดมันเป็นเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
อื มน้ำจิ้มตำบักพริกดิบเนาะ โอ้ยไม่เขาไม่หลัง
มาแล้วมาแล้ว
ตาน้องปูนอนพี่
เนี่ย อ่า
นี่ไม่ใส่ลูกเบิดไหม
สารคอยเอามาแล้วว่าคุณเจ้าแม่
อืม
สารปูนอนพี่
เอาวันนี้จานก็มีไหมยังยาไปยังอีกอยู่นี่
นอนเนี่ย
กินกินกิน
ขอถามแต่ในบัดนี้
ครับ
จากใจจริงแล้วเด้อ
ครับผม
เป็นหยังซุมื้อเนี่ย คือเพ้อแท้
อืม
เดี๋ยวกะ
ว่ามีปัญหาทางบ้านตัว
เดี๋ยวกะทักมาเล่นนำแหน่หมู่เว้าหมู่ปาก เดี๋ยวก็
มันมันอยู่ซื่อๆบ่ได้เพราะว่ามีมันมีปัญหาทางบ้านทางครอบครัวนิดหน่อยนะ
บ่แม่นดอก
ไอ้อีหลีครับอันนี้ว่าอีหลี
ความรักบ่
แม่ก็ลงไปไปเฮ็ดงานกรุงเทพผู้เดียวไหม
อืม
คือคือสิเข้าใจดอกว่าซั่นนี่ แต่ว่าเราขึ้นเมื่อล่ะมื้อนี้
อ้าว
เอา
ป้าไปรับเอา
มาทำงานในจังนี้ไปไปเถอะ
หึ ชัดบ่ ก็เห็นไปซื้อเบสใหม่
ที่ไหน
เอาหมู่บ้าน
บ่แม่นข่อยดอกหาบ่ไปแล้ว ข่อยจะไปอยู่แต่ข่อยอยู่โดมเบิดมื้อนอนเบิดมื้อ
บ่
อ่ะนี่เด้อน้ำจิ้ม
ตำหูตำหูซื่อ
คันยายดูกอยู่เขาไม่สิซื้อตำบักหุ่ง
เจ้าคือว่าผู้จังนี่สิซื้ออยู่ติพ่อใหญ่หวะ
ตั้งแล้วเขาว่ามันเป็น คืออาหารชนิดใดเยอะคือเป็นที่
ทอดมันปลาเขาเอิ้น แต่ว่าแต่ว่าก็ว่ามันคือลูกชิ้นเนี่ย
อืมลูกชิ้น
ออกมาจากโมง
ออกมาหาโมง
ห้าโมงเที่ยงแหละ
อืม
จอดมาบ่อนมันมาจอดอยู่ละเอียดข่อยนอนหลับได้ตื่นหนึ่งข่อยเมียกินกันยังอยู่หมองเก่าอยู่
รถแล่นบ่เร็ว
อืม
รถเขาเจ้าแล่นแบบ
ข่อยฝันข่อยจะนอนว่าเป็นหอดบ้านงานข่อยเมียกินเอายังปั่นมามันเถอะเลยอยู่
อืม
เขาเจ้าอันนั้นเขาเจ้าแล่นแบบธรรมดามานะบ่เร็วโซโล่
โซโล่โซโล่แม่นบ่
อืม
โซโล่มานะ
มันโซโล่ผมมาสั่น
รถบ่ได้ยังบ่ทำบ่ยหนองมื้อนั้นไหม นี่ไปยโสไหม
เออ
เก้าโมงฮอดงานสี่โมงห้าโมงเว้ย ไปยโสอ่ะ
สี่โมงแรงอ่ะ เอ้า
จักสโลบ่สโลอ่ะ นอนตื่นจีบเตือยังหมดไปใส่มาใส่อยู่
เอาแล้วเป็นหยัง
แรกอะ
เราขับรถบ่เร็วเราแบบที่ว่าขับแบบนิ่มนวลนะ
เด้อจ้า แล้วว่ากาว่าให้ให้คนนอนล่ะ
โอ้ โอ้แล้วก็ดีปะนันตัว
คันเราขับเร็วก็ว่าเราเนาะ
อืม
เราก็เลยพาขับค่ะ
เลิกตีหนึ่งไปหอดปากแพงแจ้ง
เอามาแล้วขอว่าคุณเจ้าแม่เจ้าเอา
นี่ว่า
หนึ่งโมงเช้านี่ดีห่วย
ขาไปนอน
เอาอีหลีแล้ว
หาอย่างจะจิกนั่งกับนอนเลย
นอนเป็นรถเย็นด้วยเพื่อ
ไปสาดไปมานั่น
ฮะ
สาดไปนั่น
จากพ่อพญา
อืม
บ่ปัญญามากแล้วบ่เนี่ย
จาก จากเจ้าพญาบุตรกลับไปนอนหลับไปเลย
โอ้ย
บ่พันมา
จากละป้าป้า
แล้วมาไอ้ติมื้อนี่
อืม
นี่ฮะ
อันไม่ไหม้น่ะ
จากป้าป้าเลย ได้ไหมอ่ะ จากพญาน้อง
ไม่ปะ
ไม่เขา
เพิ่งเพิ่งกินน้ำจะค่ำนะ
มาแม่ เออโอ้ยตลาดตำใหญ่เนาะ
ช่วงเป็นจมูก
อย่าพอมา
ขับรถไกลเด้ ก็เลยเมื่อย มาเข้ามา
วันบัวท่านออกมา โอ้ไปถามเมื่อแถวซาไปท่านไหนไปนี่เนาะ โอ้ยนี่เนี่ยวะ
มืออนไปใช้มืออื่นเนี่ย
มื่นบ้านตัว
นี่จมจมจมแม่บ้านนี่แบบนี้
มื่นก็ บ้าน
เมื่อบ้านเมื่อบ้าน
เมียบ้านแล้วก็
ก็เฮ็ดเวียกข้าอยู่
งานหลายบ่อนบ่ได้มาดอกบ่อน
ไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยตัดหญ้ารอหน้า
เดี๋ยว
อือ
อืม ไปรอให้หยัง
เพิ่นจ้างบอกให้น่าจะของ
ก็คนจ้าง บ่หันบ่นี่บ่ละพันสองพัน
อื
โอ
ข่อยตัดห้ญ้าผู้เดียวไหมเนาะ
อืม
ป้าเจ้าก็แข็งแรงแบบป้า
ว้ายเครื่องตัดหญ้าข่อย
เนาะ
แต่ละเปียใบมัน
มันไปไงหวังไว้ตัดเมื่อวานเพิ่นปวดบ่าอยู่นี่ไฟเสียง
แกงเจระบาดบืดบืด
ปวดหยัง
นกแข็งแรง
ยายเล่นนั่นบ้านเราเมาอีกพันห้าเออท่านบอก
นี่ ให้ว่าใจจังงั้นเมามันบ่
เออ
เขาก็ดีอ่ะ
ข่อยเอาผู้เดียว
ป้า
มีแต่คนใจข่อยเออ
ก็ว่าตัดตัดแนวเกียงมันตัดข้าวเดียวกันแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวแล้วเจียง
ไปหวังวัน ไปหอดหน้าสี่โมงแรงตัดหญ้าหอดหนึ่งทุ่ม
มื้อนกันสิมื้อก็สิไปนำมันแล้ว
อ๋อ
ตัด
ก็ได้จัดของเจ้าของอีกแล้ววันน่ะ มันแดดหลาย
อ๋อ รถแห่จะได้ไปเล่นมันรถแห่
บัว
บ่
เขาเจ้ามีกะทิรถแห่เด้เนาะ
ที่รถแห่เดียว เอาที่รถแห่เพิ่นเดียว
มันสิยิบหายมันหกของ
เนาะ
ที่ยี่สิบสอง
อ้อม บ่งานแม่น
อืม
รถพอลำเฮา
ยี่สิบห้าว่าซั่นตัว
สิบจีเจอกัน
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
หึ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกคือว่าฮะ
อืม แล้วไม่เจอยิมหา
ยี่สิบหก ยี่สิบหกได้ยินเมติงเบาเลย
บอก
ยี่สิบหกว่าอยู่บุรีรัมย์มาเลยสะ
บอก
บ่รู้คือกันแต่ว่าได้ยินแต่เพิ่นเว้า
ยี่ยี่สิบสองมันรถแห่เฮาบ่ได้มาอั่นเพิ่นเพิ่นเลยสดรถแห่
อืม บอบอ บ่เกี่ยวกับหมู่เฮา
บ่เกี่ยวเพิ่นมีนักดนตรีรถแห่อยู่เด้
นักร้องกับรถแห่
คือว่า เพิ่นจะเอาพ่อพญามาโซ่โซ่ตัวด้วยกับการใช้ว่าซั่น
อืม
คือว่า
อย่างนี้วางเสร็จละ
แฟนคลับอยากเห็น มันจะเอาไปโซ่โซ่ตัวรถแห่
โชคไปเลยดอก ค่าโตบ่ได้กัน
ตกตกตกลงกันว่าร้อยห้าสิบเพิ่นจ่ายสองร้อยสิบ่มาบ่
แต่
มะงอกกำลังสุก
ต้องว่าข่อยเห็นใจหมองอลูกบ่หมองอมากินนะ
หน่วยเขียวมันหลายเดือนหนาพอดี
มันก็หลาย หลายต้นบ่ผมว่าอยู่นี่
ดกแฮงดกยังยังนี่
หลาย <coughs> เบิ่งในใน YouTube อะ
อืม
จับจับออกให้แน่พ่อใหญ่หน่อง
เจ้าเจ้าเจ้า
ไม่ยัง
จับนี่ออกให้แน่เขาจะเอาอันนี้ออก
เจ้าไปผาอีหยังก็คืองามแท้
นี่
ข้าข่อยไปเนี่ย
จับนี่ออกแน่ เขาจะเอาแต่ใหม่มันได้ไหม
ฮะผาอี
โอ้เอาทำไม
พ่อแม่กันใช่
เออ ภาชนะใด
ผาอันเออใดๆนี่แหละคืองามแท้
งามแล้วเนาะขึ้นอันดับของประเทศไทยพุ่น
อ่า
เฮ็ดตะวันก่อนใครในสยามไหม
ไกลบ่ จากบ้านเจ้า
ขี่รถขึ้นไปอีกยี่สิบโล ขึ้นภู ทางงามงามไปจากภูเขา
มุเจ้าคือได้ยางเนี่ย มันรถไปว่าไรเด้อ
เขาให้จอดตรงพระลานหินแล้วก็ย่างไปกิโลหนึ่งเจ็ดร้อยเมตร
ป้า
อำเภอหยัง
ย่างไป ฮะ
อำเภอหยัง
โค้งเตรียม
โขงเจียมโอ้
ภาชนะใดครับ
เอ้า
อืม
โอ้ยโขงเจียมเนี่ยเป็นป่าเป็นดงบ่ทันเจริญบ่ได้อะ
อ๋อ
ไปลำหัวนั่นโอ้ยตายบ่ เนาะแม่นบ่
งาน
เขามองเที่ยวมองเที่ยว
บ่ทันเจริญเข้าไปป่านั่นโอ้ย
มองเที่ยวเขาบ่อึดเด้อ
น้ำกิน
เปิดอ่ะ
บ่กล้าเที่ยวรถอ่ะ มันเปลี่ยว
เปิดอ่ะ
มันมีแต่ปลาเหรอเนาะ
เออ
บ้านเขาเจ้ามันเป็นปลาเป็นดอน
บ้านใหม่แล้ว
มันนั่นก็ไปด้วยโขงเจียมแม่นบ่
ไปไป
อืม
บ้านดงแถบ
เออ
ไปเขาว่ามีคนหรือมัน
บ้านเขาไปนอนอยู่บินอันอาบอาบน้ำน้ำห้วยเตี่ย แม่นไปอาบน้ำห้วยอยู่กุ๊กไว้แม่นเอามันบ้านอันลอกแม่นแม่นของจำบ่
เฮ้ย
ไปอีก
มันใช่อีกบ่เนี่ย
บ้านอาบน้ำอยู่กว่าไปอาบน้ำอยู่กว่ากล้วยเขาพอไปนอนอยู่ใต้ศาลาเนี่ย นอนอยู่ใต้แต่ศาลาอยู่เตียงอยู่อันหิงขี้หิงผ้าเนี่ย
กอกล้วยมองใด
เขาไปอาบน้ำอยู่ <coughs> ดากรถบ้านอยู่กลางกอกล้วยเดี๋ยวมีห้วยเห็นไหม
พิษหมองนะ บ่มีหรอก
อ๋อ
มันมีอย่างไหนนั่นล่ะบ้านเราบ้านว่าไงกันเต้
นั่นบ่
จักแล้ว
ว่าซั่นเนาะ ออกจากนี้ไปไกลเติบอยู่
ออกจากนี้ฮะ
ไม่ว่าแม่นไปลำอยู่ บ้านบ่มีคนดอก
บ่มีคนมึงน่ะ
แม่น
แคบๆเลยเนาะ
แม่นนั่นล่ะไปอาบน้ำอยู่ห้วย
จำเขาจำไม่ได้อ่ะ
บ้านดงแถบซื้อมัน
เออ มันมีมีมีมันมีคนเบิ่งดอกบุญใกล้ๆบุญประเวทนี่ละ
ยายยายเสียนไปอยู่มัน
ปลากินมันอิ่ม
ที่ว่าป้าสวยจัดน่ะ
เออ
คือจัดอยู่ในดงในป่าแท้ป่ะ
แคบๆดอก แคบๆบ่มีหอดคนเบิ่ง
เอ่อ ทางกระบวนทั้งขยายดอกทางนี้ทางหลวง
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังคือเฮียนเจียงเสียงพุ่นละ
บุญมันไฟอย่างไรจัง คือบ่มีบังไฟแห่มันแนวไหนบุญแนวไหน
อืม ก็แห่ปลาสามทุ่มอ่ะ
เมื่
เขาแห่ไปใส่
อตอนนั้น
บ ข้อยหิวข้าวว่าซั่น
อืม
อืม
เจ้าขับรถมากับแผลพูดเหรอ
ผู้เดียว
นายมากินเหรอ
บ่ไกลได้ล่ะ ร้อยกว่าโลสองร้อยโล
หวาน
ฝืดฝืดมากครับเดียว
อืม แม่ทำสายแล้วหน่อยเขาแม่เขาพักผ่อนมาเลยเนี่ย
คุณมีแต่ก๊อกน้ำไง ก๊อกน้ำไปเห็นก๊อกน้ำเลย
พวกน้ำพูดบักเน่า บ้าข่อยกินเขา
คันมันไหล
ข่อยกินเขาแต่เช้ามานี่หกเที่ยหรอ
จับเจียแล้ว
หกเที่ยหรอ กินมื้อเช้ามาแต่บ้านหลังมากินน้ำหมกเบิดอีกมากินอยู่ดากรถอีก กินทั้งรถมาอีก <coughs> เนี่ยเที่ยงหก
กินโพดกินแน่เนาะ
ไปกินก็กินแน่แท้
เอ้า บ้านหอนเนาะ
อืม มันนั่งจังไรก็เย็นหรอกมันล่มมากค่อยมาค่อยมานั่งค่อยนอนไปน้ำมาเย็น
ของเฮาบ่ทันนั่งให้เหี่ยวยุบไปซื่อดอก เหี่ยวเฮายุบ
จานเบิร์นนาใสวะเนาะ
หน้ามันกำลังออกเด้ บัดนี้ไปตากแดดกรุงเทพอีกแล้วสิแหละ
กำลังแตกนุ่ม
อืม
นุ่มอ่า
กำลังจากนมบ่
เออกำลังแตกนุ่ม
ลูกชายวะเนี่ย
เออเออ
ไปละ ไปละ
คนมีเงินมีมีมีคำข้อได้จับได้บายกันนาซอใส
อืม
เป็นท่านตัว
เอะกับเงินเขาเงินเขาได้เนี่ย
เออมันมีแต่เงินเขาอะไรมันก็เลยหน้ากับบ่ดำค่ำกับบ่เครียดมันบ่คิดน้ำเงิน ช่วงเดือนเดือนเดือนก่อนเงินบ่เข้าหน้าดำค่ำเครียดบ่แม่นนี่คิดน้ำเงินบ่บ่นั่นมันก็เลยนั่นช่วงช่วงช่วงนี้พอได้จับจับได้บาย ก็เลยบ่หน้าดำค่ำเครียดปานใดเงินก็เข้าหมุนเวียนไปเข้าทีละสองแสน สามแสนว่าซั่น
อืมอืม
ก็เลยเออพอได้ได้ดีใจนำลูกอยู่
อ่า
แล้วก็เอาตายอันนี้ไปไว้เขา
พอได้ค่าน้ำส้มกาแฟอยู่ว่าซั่น
เอา ก็ดีใจน้ำเล่าเนาะ
แม่นดีใจน้ำลูก
มีแจ็คแสนก็เข้าเท่าไรสองสามแสน
เขาทีละแสนสองแสนอยู่ว่าซั่นก็เลยว่าโอ้ยดีใจน้ำผู้ใดเออ
หน้าใสหน้าซ้อมมันป้าดมึงเนี่ย
คนมีเงินมันเอาเขาเบิ่งเงินง่ายราศีมันจับตัว
อืม โอ้
ราศีจับราศีขึ้นตัว
ปวด
คนบ่มีความทุกข์บ่มีความเดือดเดือดร้อนหยัง
นี่เห็นบ่หน้ายายดูกันหน้าใสกัน
เออ
ขอยบ่ได้
เงื่อนเข่าคือกัน
เงินเขาทีละร้อยสองร้อยแล้วไม่รู้
ขอยบ่ทัน
<laughs>
ขอยบ่ทันไปตากแดดกรุงเทพเด้
เอาขอบคุณตัวรักใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
อ่าไปกินข้าวตำบักหุ่งกันกินข้าวคาบที่หก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม